สายลมเหนือล่องลวงข้าวสีทอง เอ็นสวัย เลี้ยวดูทิวยอดไผ่ ลมพัดไกว เอ็นอ่อน คิดถึงคนไกล ผู้จากไปลืมหนุ่มนาดอน ลืมแม้สัญญาครั้งก่อน สุดอาวรณ์ภาพพจน์ติดตา สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ไฝทองแฟนเพจไฝทองชาแนลหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะมื้อนี้ยายไฝนอนตื่นตั้งแต่เช้าๆค่ะพี่น้องกินกาแฟแล้วจะเสร็จอีหยังค่ะ เอออยากพาพี่น้องออกมาชมทงชมทามาเบิ่งบรรยากาศลมวีวี พัดวอยวอยลมวอยวอยพัดวีวีเย็นจ่อยๆนะคะ อากาศดีค่ะพี่น้องเลยพาพี่น้องออกมาชมทงชมทามื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาหาเก็บอีกระปูค่ะพี่น้อง ได้จักสิบกว่าโตนี่เฮาก็ไปออม ใส่ผักซี่ผักกาดขาว ใส่ต้นหอมแซ่บๆค่ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บคิดอยาก สิพาพี่น้องหาเก็บกระปูลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ค่ะพี่น้อง มันสิหมานคือหาเก็บหอยเก็บอันเห็ดบ่เพราะว่ากระปูเนี่ยมันแล่นหนีเป็นค่ะ เอาโอเคค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดหัวใจให้ยายไฝด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้แม่ยายไฝค่ะให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่น้องตามไปเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้ยายไฝจะได้อีกกระปูไปออมบ่นะคะ เจอน้องกระปูแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้มาเก็บปูค่ะ น้องกระปูอยู่ไหนเอ่ย ได้แล้วตัวหนึ่งนะคะ เก็บปูนี่สิยากก็เก็บหอยน้อยหนึ่งเด้อเพราะว่าหอยมันหนีบ่เป็นคือปู <laughs> ได้แล้ว โอ้ อันนี้ได้กับปูนาหนึ่งตัวแล้วนะคะวันนี้ เพิ่นบอกว่าหมองเกี้ยวเขาออกนี่ ปูมันขึ้นมา ใช่ไฟก็เลยสิมาหาเก็บอีปูไปใส่อัน มันเดี๋ยวเอาถุงนะคะมาใส่ เออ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 หนีบหนีบ นี่ นี่อีกหนึ่งตัวนะคะ หายากก็บักหอยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันนี้มันแลนหนีเป็น หู เบิ่งหูเขาเขาขวดหูเบิ่งดู แลนเข้าไปในหูแล้ว ลืดแลดออกมาแล้วก็เข้าไป นี่ค่ะหู เดี๋ยวช่วงอันเกี่ยวเขาแล้วค่อยมากลนค่ะอยู่ในหูนี่มวนคักค่ะก้นปู พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเขาหมองยายไฝมาทายรอบก่อนนี่นะคะ ตอนที่เขาเหลืองอลามที่ยายไฝล่ำ สาวหน้าขาดรักนั่น ตอนนี้ก็คือเพิ่นเกี่ยวแล้วเด้อค่ะเด้อเหลือแต่ต่อเฟี้ยงบัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศต่อเฟี้ยง <laughs> ตอเฟียงนี่เหมาะสำหรับการหาอยู่หากินหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยหากบหาเขียด หาอีปู เออนี่ เบิ่งดูเพิ่นเริ่มเอางัวเอาควายออกมาปล่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เอางัวเอาควายออกมาลามกินเฟียงแล้วบัดเนี่ย สำบายแล้วสำหรับซุมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิ่งฮู้อีกระปูบัดนี้พี่น้อง เพิ่น ฮู้กระปู โอ้ยส่วนยายจงมาหา กวนปูสิบ่ม่วนปานหยังติบัดนี้ เพิ่นบอกว่าคันเกี่ยวข้าวออกแล้วสิหากบหาปู มันหาง่ายครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะมันสิมีอีปูไต่ขึ้นมาจากโตบ่ นั่น เห็นแล้วหนึ่งตัวนะคะ เห็นแล้วต้องเป็นกระปูแน่ๆแม่นอีหลีค่ะนี่ นี่ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเอาจักสิบกว่าตัวก็ได้พ่ออ้อมแล้วเนาะค่ะเนาะ จังใดจังบ่เอาอั่น คุถังมามื้อนี้ข่อยก็ได้ ย่านพี่น้องท้วงก็เลยบ่เอากระตาเอากระคูมาเอาถุงพลาสติกมา <laughs> ย่านเพิ่นท้วงเพิ่นว่ายายไฝเจ้าสิไปหยังสิแหม หากระปูนำกันค่ะพี่น้องปูช่วงนี้กำลังมันๆค่ะ สิบกว่าตัวนี่ก็อ้อมใส่ผักชีลาวอ้อมใส่ต้นหอม อ้อมใส่อั่น ผักกาดขาวโอ้ย คุยกินพี่น้องเอ้ย หาน้ำกันค่ะรุ่นน้ำกันค่ะ หม่องนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้เกี่ยว แถวนี้เถียงนาหลายค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งเถียง สองเถียง สามเถียงสี่เถียงห้าเถียงหกเถียงเจ็ดเถียงโอ้แถวนี้เถียงนาหลาย พี่น้องทางอุดรเพิ่นมัก ยังเฮ็ดนาแบบธรรมชาติอยู่เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้องแถวนี้ปูเอ้ยปลาเอ้ยหอยเอ้ยก็เลยเหลือหลายบ่ตายนะคะแล้วก็บ่มีนกปากห่าง ไม่เห็นมีนกปากห่างเลยนะคะ เออหอยก็เลยเหลือคันนกปากห่างมีนี่ มันสับกินหมดละบักหอยนำไร่นา เออลงลุยกินสับแตกโป๊ะเลย อันนี้มันบ่มีนกปากห่างบ่เห็นยายไฝบ่เห็นจักตัวเห็นบ่พี่น้อง ทุ่งนากำลังเหลืองอร่ามสวยงามมากนะคะ ได้กระปูแล้วประมาณห้าหกโตค่ะ เออพอได้ออกมาหาปลดปล่อยอารมณ์ <laughs> นอนตื่นแต่เช้าก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาหาย่างเล่นชมทุ่งชมท่า มื้ออื่นนี่ก็หมอก็นัดถอนฟันแล้วค่ะ ฟันฟันหน้านะคะ พรุ่งนี้ต้องได้ถอนนะคะเจ็บบ่เจ็บก็ต้องได้ทนล่ะ อ๋อเห็ดเผิ่งก็ยังมีเสยอยู่ ลองดูค่ะ เห็ดเผิ่ง ยังออกเสยอยู่ อยู่คูห้วยนะคะนี่ <laughs> ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่นะจ๊ะ ลองดูค่ะ มีอีกดอกหนึ่ง เห็ดเฒ่าเนี่ยแล้ว ไปตามกาลเวลาแล้วมันสิหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สะอ่อน ยังมีเห็ดให้เก็บเสยอยู่ นึงพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง เห็ดแหม ยังมีเสยอยู่ โอ้ ได้ทั้งปูทั้งเห็ดครับมื้อนี้ นั่นน่ะ พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอ้ย เห็ดดอกนี่จนเฒ่าแล้ว แล้วเบิ่งนะอีหล่าเอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วนะคะ เอาบ่ได้แล้วนี่ เอาไปท่านอภิมหากำนันแพ้ก็สิแซะสิแกงอีก เออ ยังมีอยู่นะคะ เห็ดเนี่ย พี่น้อง เห็ดยังมีอยู่ค่ะ เบิ่งดู โอ้ มันหมอกเนาะค่ะเนาะ มันมีหมอกมันก็เลยซุ่มน้ำหมอกค่ะ เบิ่ง ดอกสวยพร้อม เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ค่ะ เบิ่งจุ่มนี่ค่ะ เห็นบ่ <laughs> กำลังงาม โอ้ เห็ดยังออกอยู่เด้นี่ค่ะ มัน มันหมอกแห้งเนาะ เบิ่งดู เนี่ย มันหมอกแห้ง เห็ดก็เลยยังมีอยู่ค่ะ นั่นน่ะ เห็ดยังอยู่ ยังมีอยู่ โอ้ ได้กินแกงเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ แฮงหาก็แฮงพ้อพี่น้องว่ามันเห็ดสิบ่ออก เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู พุ่นน่ะ ดอกเห็ดน่ะ พุ่นน่ะค่ะ แล้วเจออีกแล้ว นี่ค่ะ ดอกกำลังสวยๆเลย เห็ดยังออก เห็ดยังออก เห็ดยังไม่หมดค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วก็สร้าง เห็ดยังมีนะคะ คันมาเก็บก็ยังได้แกงอยู่ค่ะพี่น้อง เสียงรถเกี่ยวข้าวกำลังบรรเลงแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ทงใดบุ เสียงรถเกี่ยวข้าวบรรเลงแล้ว เออ คลิปนี้ว่าสิมาเก็บอีปูอย่างเดียว เลยได้เป็นทั้งคลิปเก็บปูเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องก็เลยได้เบิ่งทั้งป่าเขาสวยๆ ทุ่งนาเหลืองอลาม เออ มาสำรวจฮูอีปู ฮูอีปูก็หลายๆพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วนี่มาหาก้นปูดีกว่าบัดนี้ ฮูปูหลายแฮง คลิปนี้ก็เลยเป็นทั้งคลิปเก็บเห็ดแล้วก็คลิปเก็บปู เพราะว่าวันนี้เจอทั้งปูเจอทั้งเห็ดนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยวันนี้ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ งามบ่คะ นี่ นี่อีกหนึ่งดอกนะคะ เห็นไหมสีม่วงม่วง คันเพิ่นบ่ทันได้บานคักเพิ่นสิเป็นสีม่วงม่วงจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่น ค่ะพี่น้องนี่คือโซนที่ยายไฝเคยมาไลฟ์สด นะคะเถียงนาสองเถียงนี่นะคะ ยายไฝเคยมาไลฟ์สดตอนนั้นเขากำลังถอกกำลังงามแต่ตอนนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วค่ะ เกี่ยวแล้วแต่ก็ยังมีน้ำค่ะมีหอยมีปูเด้นะหั่นน่ะน้ำน้ำนั่นบ่ธรรมดาเด้เออ มีหอยมีปู ซ้ำสิเก็บไปต้มไป กินคาบหนึ่งนี่เก็บเอาในนี่เลยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ยายไฝก็คือพาพี่น้องมาสูดอากาศหายใจมาชมมาเก็บได้อีปูบ้างเล็กน้อยแล้วก็ได้เห็ด นำนะคะมื้อนี้ ค่ะต่างพาพี่น้องออกมาชมมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะยายไฝเองก็ หาลางเที่ยไลฟ์อยู่แต่บ้านพักหลายถ่ายแต่อยู่บ้านพักหลายก็ย้านพี่น้องเซ็ง พาพี่น้องออกมาเล่นมาเที่ยวนำทุ่งไร่ทุ่งนาบ้างนะคะ ฝากความคิดฮอดไปหาพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาเด้อค่ะเด้อทางออสเตรเลียทางยุโรปทางอเมริกาพี่น้องทางเดนมาร์กทางสวีเดน นะคะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพี่น้องทุกๆประเทศนั่นล่ะค่ะทางพี่น้องทางฝั่งซ้ายนำฝั่งลาวบ้านพี่เมืองน้องเฮานำพี่น้องทุกๆพื้นที่ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปยายไฝทองย่องใยปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัด ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับค่าซับตะไคร้ให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยรวยบ่มีเหตุผลรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อใจไฝหักพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย